สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC แฟนช่องนะครับ ทาง YouTube นะครับ วันนี้แอดมินเดินทางมาที่อำเภอเสลภูมินะครับ มาตามตัวเลขแนวทางของอาจารย์โกนะครับ ว่าอาจารย์โกในงวดวันที่1กันตุลาคมนะครับเพิ่นจะปล่อยแนวทางตัวใดก็ให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ
เหมือนเดิมนะครับกับมีบ่หลายโตนะครับเนาะกับมีแค่3เม็ดนะครับ แล้วก็มีเม็ดเดียวเน้นๆแค่นั้นเลยนะครับเนาะสำหรับรัฐบาลไทยนะครับ
ค่ะ
ก็ วันนี้กับวันมันออกวันอาทิตย์นะครับเนาะวันอาทิตย์วันที่1ตุลานะครับวันอาทิตย์วันที่1ตุลา
ค่ะ
สำหรับงวดนี้ก็ อย่างที่บอกไปว่างวดนี้มั่นใจค่อนข้างมั่นใจ นะครับว่า น่าจะมาแน่นอนนะครับ
ครับ
วันนี้ค่อนข้างมั่นใจ นะครับผมว่า ต้องมานะครับ
จานโก้งวดว่างหันเจ้าอั่น
ค่ะ
ได้หลายปานใด 64
งวดว่างหันนี้ มันได้น้ำทะเบียนรถเนาะ
ได้ทะเบียนรถเนาะ
446นะครับ
บางคนก็อาจจะบ่เห็นบางคนก็ว่าบ่เห็น
ครับ แมน ครับกะ
นะคะท่านผู้ชม
เพราะว่าของผมมันกับปีมันมีแค่เม็ดเดียวที่ผมฟันไปคือ8หารนะครับเนาะแต่ว่าอีกคลิปนึงกะมันจะเป็นคลิป
แม่น
ทะเบียนรถนะครับ
เพราะว่าเอารถไปเจิมแม่นบ่อาจารย์
46 แมนครับ
วัดอีหยังก่อค่ะอาจารย์ FC ถามวัดท่าสะแบงวัดนี่นี่พระอาจารย์เพิ่นชื่อดังเลยเนาะ
วัดท่าสะแบงครับผม ครับอาจารย์ต้อมครับผมเพิ่นกะ ค่อนข้างดังแหละนะครับ
ค่ะ
ก็เอารถไปเจิม
เจิมวัดไหนออกวัดนั้นบ่เอ้ยออกคันนั้นบ่อาจารย์
แม่นครับ ครับ เจิมครั้งแรกก็ไปเจิมมื้อนั้นก็ออก ข้าน้อยบ่เห็นมามื้อนั้นออกข้าน้อยมื้อแรกเจิมปุ๊บออกข้าน้อยเลยแล้วก็
ค่ะ รถเฮานี่ล่ะ
ครับแล้วก็มาออกรัฐบาลไทยอีก ครับค่อนข้างโอเคแหละ
ได้สองเด้งตัวนี้ครับ ทั้งห้าน้อยทั้งรัฐบาลไทย
แม่นครับมื้อแรกออกข้าน้อยเลยครับผม
ค่ะ
อ่ะมื้อนี้ก็เป็นของงวดวันอาทิตย์นี้เนาะนะครับงวดนี้ค่อนข้างมั่นใจเติบแล้ว
ครับ ครับ
นะครับว่าสำหรับหลักวิ่งนี่ ค่อนข้างมั่นใจล้าน%นะครับว่า
รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์
จังไดก็มานะครับส่วนตัวจับนี่ คือ 70-30 นะครับมาความหนาจอเข่านี่แมนความจอเข่าเด้
มั่นใจ อยู่70 ครับ
นะครับแต่หลักวิ่งนี่ ค่อนข้างล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ
อาจารย์มั่นใจบนหรือล่างครับเรียกวิ่งตัวนี้
ส่วนมากนะมันจะเข่าล่างเลยแหละ
อ๋อเขาล่างเลยเนาะครับเนาะ
นะครับ แต่ว่าก็คือลูดวิ่งก็คือวิ่งบนวิ่งล่างแหละนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเน้นก็คือกสมัครผมเห็นเบิ้งตัวนี้มันจะเป็นรางนะครับช่วงมันจะเข่ารางนะ
ครับ
ค่ะ
บ่ว่าจะเป็น งวด6หาตรงๆก็คือ6หาลางแล้วก็19ก็คือ91ลางครับมันช่วงมันจะเข่าล่างแหละนะครับ คือวิ่งก็คือวิ่งรางส่วนมาก
แสดงว่าอาจารย์ให้เน้นไว้ล่างๆเลย
แม่นครับแต่ว่าเฮ็ดแบบนี้ที่เขาเฮ็ดนี่มันคือมันเข่าล่างตลอดนะครับส่วนมากนะ
ครับ ครับ
แต่ว่า3ตัวนี่มันก็เฉียดแล้วเฉียดอีกนะครับบางหันของมันก็815นะครับมันก็ออก
ครับ
ค่ะ
812นะครับ
ค่ะ
วันก่อนกับ782 789มันก็ออก782 นะครับมันก็สิวนแตก3ตัวอยู่
ครับ
นะครับแต่ว่า ก็ต้องรอเบิ่งแหละนะครับว่ามันที่เข้า3ตัวบ่แต่มันกับวนสิแตกกันแหละครับมันก็2วันแล้ว นะครับเฉียดไปเฉียดมานะสำหรับ3ตัว
ครับ
นะครับคืออยากเอา3ตัวความนะครับมันเฉียดตัวสุดท้ายมันก็ถือเลข2มาขานะครับ2วัดนะครับมันก็เสียดายนะครับผม แต่ว่าวันนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าหลักรถวิ่งเข้ามาแน่นอนนะครับ1,000,000%
ล้านเปอร์เซ็นต์
ส่วนมากเลขรูดวิ่งอาจารย์นี่พลาดยากแม่นบ่จ้ะ
มากความ ครับงวดนี้มากเลยแหละนะครับค่อนข้างมั่นใจเติบนะครับว่าหลักวิ่งนี่มาแน่นอนนะครับ ส่วนตัวจอนั่นประมาณ 70% นะครับที่จะมานะ
ค่ะ
นะครับผมโดยเฉพาะเลข เม็ดเดียว
เอาแต่เบิ่งงวดนี้เนาะค่ะพี่น้อง
นะครับ
ว่าตัวเลขของอาจารย์นะคะ จะได้ตัวไหนนะคะ
แต่ว่า
เม็ดเดียวตัวใดล่ะอาจารย์
เดี๋ยว เบิ่งอันสิทธิเก่าเล่า
สายวิ่งสายรูดนะอาจารย์
วิ่งนี่
ครับ
วิ่งศูนย์
ว่าเบิ่ง
โอ้
นะครับ
ที่ว่ามั่นใจ100%นี่
แมน
ศูนย์นะครับเนาะ
เดี๋ยว FC เขาสิถามว่า
มั่นใจว่าศูนย์มา นะครับวันอาทิตย์เนาะนะครับ
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์โก้เดี๋ยว FC เขาสิถามว่าเข่าหมองใด เอาให้เพิ่นเบิ่งยกให้เพิ่นเบิ่งนำ
อ๋อหลักฐาน
นี่คือสิทธิ
อ๋อ
งวด
เก่าหลัก
อัน
ที่ผ่านมา
ฐาน
นี้เป็นทะเบียนรถเนาะ
แม่นเพราะว่า
นะครับ
เจ็ดตัวเพิ่งก็ได้บอกนะครับ46
FC นี่จะถามว่าเขามองใดจังสินะเพราะว่าเจตูย้ำให้ตลอด ว่าป้ายทะเบียนรถ เพราะว่ามั่นใจว่าอาจารย์โก้กับอาจารย์ต้อมนี่บางที่บารมีอาจารย์ต้อมอาจจะเยอะกว่าอาจารย์โก้ ก็เลยบอกว่าให้ไปเน้นทะเบียนรถพี่น้อง
อ่ะครับว่ามันยังหรอกมันผ่าน
เนาะครับ
ค่ะ
ไปแล้วนะครับเนาะมาบอกเรื่อง
จ้ะ
บางคนก็จะว่า
บางคนก็สิว่า
ครับ
เขามองใดน่ะนะแต่
คือบ่เห็น
ครับอ่ะ
ก็เลยจะ
ว่าจริงได้ลงคลิปไปแล้ว
มาบอกกันเรื่อง วันนี้ดีกว่านะครับขอปากกาไม่จริงนะครับ อ่ะ
เอางวดนี้ดีกว่านะคะท่านผู้ชมอาจารย์โก้บอก
ครับผมมัน ผ่านมาแล้วเนาะครับ ก็เอา
ผ่านมาบ่ต้องเว้าถึงเอาชุดใหม่นี่ละ
ครับเอาปากกาไม่จิกสีแดงนะครับอ่ะ
ค่ะอาจารย์
สีแดง
นะถามเบิ่งอาจารย์อาจารย์มันจะเน้นให้ตัวใดนะครับ
คือวงกลมให้เลยบ่ปาด
แมนเอาเม็ดเดียวเวลาแข็งๆที่เขานี่แหละ
เอาแคนแคนน้อยๆแคนแคน
เม็ดเดียวแข็ง
แมนอ่ะนะครับ3เม็ดที่เขา แต่ว่ามันจะมีเม็ดหนึ่งที่ว่าเน้นๆเลยนะครับคือ04นะครับ
ครับ
เม็ดเดียวเน้นๆคือ04เม็ดเดียว
ครับ
นะครับมันจะมี30 04 50นะครับ
30 04 50 แนวทาง2 ตัว
แมน มีแค่นี้เลย
ครับเน้นๆคือ04
นะครับ แล้วก็มีชุดเดียวด้วยนะครับผมจะปล่อยมีแค่นี้แหละนะครับ
อย่ามือนิ่งๆให้นะ
ผมบอเป็นคนที่แบบปล่อยหลายตัวดอก
อาจารย์
ครับ
นะครับเพราะว่า
โก้
FC เพิ่นก็จมมา อาจารย์ปล่อยไลฟ์กับมันมีทุนมันว่ามันมาครับผมก็เอาแค่นี้ละนะเอา
ครับ เลยเน้นๆให้เลย
หน่อยๆเลยครับก็คือปังคือปังเลยคือยังงวด19งวดก่อนแหละเนาะ
ครับ ครับ
นะครับ
ค่ะ
คือบ่ต้องเฮ็ดหลายนะครับมันก็คือว่าอะไรมันถ้าเฮาเฮ็ดหลายมันก็ เปลืองงบนั่นมาครับ
เอาบัดที่นี่
เอาแข็งๆเลยนะครับเนาะ
FC เพิ่นสิมักถามว่า ศูนย์นี่วิ่งบนหรือล่างจานโก้
กะล่างก็ได้บนก็ได้แต่ว่าถ้าเน้นเลยคือล่างนั่นแหละนะครับเพราะว่ามันเข้าล่างตลอด
เพราะว่าเลขจานโก้นี่สิเข้าล่างตลอดเนาะ
สำหรับ แมน
สถิติเราคือสูตรเน้นล่าง
สถิตินี่คือมันเข้าล่างตลอดนะ
ก็เลยว่าให้นักไปล่าง
ครับ
บนในกันไว้พร้อม
งวด6 5กับเขาล่างงวด19กับเขาล่างนะครับ ก็
เรียกวิ่งสถิตินี่เขามาจากงวดแล้วค่ะอาจารย์
หลายงวดอยู่เนี่ยนะครับแต่ว่ามันก็จ่อเขาแน่ว่าเขาแน่นะครับแต่หลักวิ่งงวดนึงงวดนี้นี่มักค่อนข้างมักนะครับ ว่ามันจะมาเนาะนะครับผมเพราะว่าเลขศูนย์มันก็
ค่ะ
รู้สึกว่ามันจะลบมา2งวดแล้วนะแม่นบ่ครับมันก็งวดนี้ต้องมาแหละนะครับ
ครับ
ค่ะ
มั่นใจคักปานใดเดี๋ยวนี้
มักล้านเส้นแหละว่าต้องมาศูนย์นะ
ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
ยังไงต้องมาศูนย์ แต่ว่า04นี่ต้องรอเบิ่งอีกครั้งนึงนะครับว่ามันจะเปรี้ยงอะไรว่าไม่เดียวเลย
ครับ
นะครับ
แต่ว่าเม็ดเดียวอาจารย์ให้04
แมน
ครับ
นะครับคือมันจะมีแค่3เม็ด04 30แล้วก็
ครับ
50ครับมีแค่นี้เลย
คือฟันแบบใด
ให้กลับด้วยบ่ครับอาจารย์หรือว่าตรงๆ
กลับน้ำ
อ๋อให้กลับนำเนาะครับเนาะ
ครับผมก็จะใส่ตรงข้างหลายนะครับกลับพร้อมเนาะ
ครับ ครับ
คือซ้ำแม่นปล่อยรอบนี้แล้วก็ซ้ำเป็นโค้งสุดท้ายเลยแม่นบ่จ้า
ก็ แมนเอาตัวเดียวนี่แหละ นะครับถ้าคือปังคือปังไปเลยนะครับ
ครับ
คือ
ผมบอเห็นลำไรนะครับคือ จบไปเลยจบ
ครับ
ถ้า FC ถามว่ามีโค้งสุดท้ายบ่คือบ่มี
เดียวไปเลย นะครับ ผมมัน บ่มีดอกเอาตัวนี้ละนะครับเอาน้อยๆแค่นี้ละ
เอาซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ
นะครับผม
ให้ครั้งเดียวเม็ดเดียว
แมนมันต้องเด็ดขาดนะครับผมมันคนที่เด็ดขาดนะแต่คือเอาไม่เดียวขึ้นไม่เดียวเลยนะครับหรือว่า
ครับ ครับ
พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ
เอาแค่นี้แหละชุดนี้เลย
เป็นตัวเลขของอาจารย์โก้นะคะอาจารย์โก้บอกว่าไม่เฮ็ดหลายไม่พูดหลายเอาเม็ดเดียวแคนแคน
นะครับ ผมบอเฮ็ดหลายนะครับ ครับ ครับเปียงคือเปียงเลยนะครับผม
วิ่ งศูนย์วิ่งศูนย์เนี่ยอาจเน้นไปที่ล่าง
นะครับ
แต่ว่าก็อย่าลืมกันบนไว้ใช่ไหมอาจารย์นะคะ
แมนครับก็เอาบนล่างละนะครับ
เน้นเม็ดเดียว04นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ คื
30 04 50
อเฮาก็เฮ็ดหลายมันก็ใช้งบหลายนะครับเอาน้อยๆเอาน้อยๆละนะครับ
ค่ะ
หันมาทางพี่จักหน่อยนะเด้อจานโกเอาแคปพี่น้อง
130 704 แล้วก็950นะคะ เป็นตัวเลข3ตัวนะคะท่านผู้ชม
ส่วน 3ตัวก็
อาจารย์เน้นตัวใดครับ3ตัว
นะครับ 704ครับ แม่นตัวเน้นคือ704 นะครับ
704 ครับ
มันก็วนสิแตกหลายเทื่ออยู่เด้ครับ3ตัวนี่นะมันก็เฉียดตัวไทยตลอดนะครับหรือว่ามันต้องโดนผมจังหวัดละ
ครับ
นะครับสำหรับ3ตัวเนาะ
3ตัวอาจารย์เน้นให้704นะครับ
ครับแต่มันก็มี130 704แล้วก็ 950ครับ
ครับ มี3ชุดนะครับเนาะ
แม่นมีอย่างละ3ตัวอย่างละ3ชุดเท่านั้นนะครับ
ครับ อาจารย์ให้ไม่เยอะนะครับ
ครับ3ตัวก็มี3ชุด2ตัวก็มี3ชุดกัน
แต่ละงวดก็หายจังสี่ตลอดเนาะค่ะอาจารย์
แม่นครับมีแค่นี้แหละนะครับบ่เห็นหลายครับ
ท่านผู้ชมกันพลาดไว้เด้อแคปหน้าจอไว้ก็อย่าลืมนะคะ เม็ดเดียว04
แต่ที่สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือทะเบียนรถที่มันเหลือ83มาละ
อ๋อ
โอ้ให้ระวังบ่ครับ
อาจารย์
83
นะครับ
เขียน
กับ 6
ฮะ
ลงอันใส่สมุดให้นำแน่ค่ะ
โต 83
ให้กันไว้นะครับ
83 กับ 63
เพราะว่ามันออก46แล้วนะครับมันก็เหลือ83
ครับ
83 63
อ่ะ กัน
83 63แมน
43
เขียนไว้แน่กัน
ครับ
เขียนแน่เขียนกันทะเบียน
ทะเบียนรถ
มันทะเบียนรถมัน 4 4 6 8 3
รถทะเบียนรถ เออแต่ว่าตัดไหม
อ๋อ
ตัดเลนบ่มัน
มากว่าสิตัดให้
เจ้าก็ไปตัดเอาอ่ะแล้วจะตัด
เอามากว่าสิตัดให้เจ้ายกเอากับแม่จีมาเจ้าบ่ตัดบ่ได้ดิ
เอาเฝ้าระวังไว้
ครับ
เพราะว่า FC
83เพราะว่ายังไม่เคยออกนะครับเนาะ
แม่นครับ
ก็เจ้านั่น
83นี่ยังไม่เคยมา
ครับ
ครับผม ก็
คือเอาจังสี่
เอาใครชื่นชอบนะครับ
กันไว้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นครับ
เป็นเด็กตัวกันนะครับเพราะว่าอาจารย์โกเพิ่นกับมาให้หลายชุดนะ
แต่
เอาจังสี่
ครับ
ว่าผมค่อนข้างมักเลขศูนย์มันนี่
ก็ได้
ครับ
นะครับผมมั่นใจว่ามันจะมานะครับ
ติดศูนย์ไว้บ่ค่ะ อืม
เอา
อาจารย์ให้ 100% นะครับ
นี่คือทะเบียนรถที่เหลือยกให้เพิ่นเบิ่งเลย
ครับ
ทะเบียนรถที่เหลือ
ตอนนี้คือจะเป็นรถที่เหลือเนาะ
ค่ะ
อ๋อจะมี48
นะครับ
43 68 63และ83 83 38นะครับนะ
คือ 6 46ออกแล้ว โอ้เออแมน46ออกแล้วมันจะเหลืออยู่48 43 68 63 83แต่ว่าจานโก้มักตัวใดนะ
เอา
83นี่แหละงาม
83ก็วงกลมไว้ 83นะครับเนาะ
เอาวงกลมให้เพิ่นแหน่ เจ้ามัก83เนาะคือจานโก้มัก83เด้อพี่น้อง แต่ว่า
83นี่แหละงาม
สำหรับเจตูนี่ถือด้าหลายจนปอง
อ่ะนี่ครับ83นี่ละถ้าจะเหลือนะ
ครับ
นะครับผมเอาแค่นี้ละนะครับ
เอาแค่นี้น้อยๆแค่นๆ
ส่วนของผมกับนั่นละนะครับเนาะ 3 เมตรนั่นละ
โอ้ย
ครับ
นะครับ
ยก FC ข่อยก็เลยสิวิ่นเนาะ
3 3 0 0 4 5 0
เดี๋ยวเด้อ
ครับ
แค่นั้นแหละ
พี่น้องเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ่งชัดๆอีกเทื่อนึงนะคะสำหรับตัวเลขนะคะท่านผู้ชม
นะครับ รูวิ่งศูนย์
ครับ
ครับผม
มั่นใจ1,000,000% เนาะตัวนี้เนาะ
รอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆอีกรอบ
แมน มั่นใจว่ามา1 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
ใจเย็นๆพี่น้อง
1,000,000%นะครับ
ครับผม อันนี้เป็นแนวทางเนาะของสำหรับของผมนะครับ
ค่ะ เป็นแนวทางของอาจารย์โก้นะคะท่านผู้ชม
กับบรูละนะครับว่าอันใดดังบ่ดังอันหวานเนาะนะครับผมกับปล่อยตั้งแต่วันที่10 17นะครับ
ครับ
กับเฮ็ดก็เฮ็ดมาได้ประมาณ2 มื้อละนะครับ คือออกปุ๊บก็เฮ็ดปั๊บเลยนะครับ
เอาบัดนี้ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเฮาก็ได้กันทั่วหน้าแล้วเนาะจ้ะเนาะ
แคปหน้าจอไว้นะครับ
ค่ะ
พี่น้อง
เป็นเลขแนวทางของอาจารย์โก้นะครับประจำงวดวันที่1ตุลาคม2566นะครับ